สวัสดีทุกคน อ่า ขอแสดงความยินดีกับคนที่ อ่า ตามฮานอย ของเมื่อวานนะคะ อ่า เมื่อวานให้ ฟันสองบน หนึ่งล่าง นะคะ มาเด้ง สอง บนล่างเลยนะคะ อ่ะ ผล อ่า ผลของฮานอยเนาะ ผลของฮานอยวันนี้ออกอะไรนะ ผลของฮานอยวันนี้ออก อันนี้วันที่ยี่สิบเนาะ ที่ยี่สิบ ผลของวันนี้นะ ผลของวันนี้ก็คือ ห้าเจ็ดสอง แล้วก็ สองสาม อ่ะ เด้งเลยเนาะ สองเด้งเลยเนาะคะ อ่า อ่า ก็ เด้งนะคะ วันนี้เด้ง นะคะ อ่า หนึ่งล่างไม่เข้านะคะ ไปเข้าบน แล้วก็สอง สอง แล้วก็สองมาเด้งบนล่างเลยนะคะ ใครวิ่งนะคะ ก็ ได้ นะคะ ได้ อ่า เรามาดูกันสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับของวันที่ยี่สิบ นะคะ อ่า ของวันที่ยี่สิบเนาะ อ่า มาดูกัน อ่า อ่า เด่น เด่นบนเนาะ เด่นบนห้า เด่นล่าง หก อันนี้บน บนไม่เบิ้ลอีกแล้วนะทุกคนไม่เบิ้ลอีกแล้ว ไม่เบิ้ลมาพี่น้องอีกแล้วนะ อ่า วิ่งเลยนะเนี่ย อ่า ขอแนะนำว่าวิ่ง วิ่ง วิ่งบวกรูดได้เลย อ่า อ่า วิ่งบวกรูด เนาะ อ่า สำหรับสายเจาะ อ่า มาดูสายเจาะ นะ มาดูสายเจาะ อ่า เจาะ อ่า เจ็ดสองสองเจ็ด ก็เข้า แล้วก็สองสาม สามสอง ก็เข้า นะคะ อ่า เรามาดูเจาะห้ากันนะคะ เจาะเน้นๆกันนะคะ อ่า เจาะห้านะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ อืม ห้าหก อ่าแค่นี้พอ หนึ่งสองสามสี่อ่าต่อด้วย ห้าตัวเนาะ ห้าเก้า อ่าเรามาดูเจาะหกกันนะเจาะหกอ่านี่เจาะห้าไปแล้วเนาะ เอามาดูเจาะหกกัน อ่ะ เจาะหก อ่าทุกคนจะงง คุณจะไม่เห็น นะ เอามาดูเจาะหกอ่าเจาะหกได้อะไรบ้าง หกห้าห้าหกมีแล้วเนาะทุกคนอ่ะมีแล้วก็ไม่ต้องเอานะ มีแล้วก็ไม่ต้องเอา ใส่หกอันอื่นนะจ๊ะอ่า หกเก้านะจ๊ะอ่า อ่าใครชอบตัวเน้นนะชอบตัวเน้น นะใครชอบตัวเน้นอันเน้นห้าหกข้างบน ห้าหกเนาะ แล้วก็ อ่า หกเก้า นะคะอ่าสำหรับฮานอยวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แบบ อ่าเป็นแนวทางให้กับทุกคนเพื่อจะนำไปวิเคราะห์อ่าเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะคะ อ่า ก็ อ่าลงให้กับทุกคนแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามให้กดติดตาม คุณกุ๊ก Channel ด้วยนะคะอ่าหวยฮานอยหวยไทยเนาะอ่า ใครชอบหวยยี่กี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะใครอยากได้นะเดี๋ยวจะบอกสูตรให้นะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอลาท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมไปก่อน ก็ขอตัวลาก่อน สวัสดีค่ะ